สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอิ่มต้องบอกว่าใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็น่ากังวลขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่องของภัยออนไลน์ในบ้านเรานี่แหละค่ะ ที่ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้สูงอายุเป็นหลักเลย แต่ว่านะคะ จริงๆ แล้วกลุ่มเด็กกับเยาวชนเองก็กำลังเจอความเสี่ยงในรูปแบบที่ก็น่าห่วงไม่แพ้กันเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ทั้งรายงานบทความความเห็นต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันดูค่ะว่า เอ๊ะ กลโกงเนี่ยมันมาแบบไหนกันบ้าง แล้วสังคมไทยเราตอนนี้กำลังพยายามสร้างภูมิคุ้มกัน หรือว่าส่งเสริมเรื่องการรู้เท่าทันสื่อกันยังไงบ้าง เพื่อให้เราอยู่รอดปลอดภัยในโลกดิจิตอลนี้ได้อะค่ะ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าเอ่อโลกออนไลน์กับชีวิตประจำวันเราตอนนี้มันแทบจะแยกกันไม่ออกแล้วจริงๆอะนะครับ การทำความเข้าใจทั้งตัวปัญหาแล้วก็ทางออกเนี่ยจำเป็นมากสำหรับทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะประเด็นแรกกันเลย ทำไมคะ ทำไมกลุ่มผู้สูงอายุถึงมักจะตกเป็นเป้าหมายหลักของมิจฉาชีพออนไลน์คะ มันมีกลโกงอะไรที่เราเห็นบ่อยๆ บ้างคะ
อืมมันมีหลายรูปแบบมากๆครับ แต่ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจริง ๆ เลยนะ คือมิจฉาชีพเนี่ยเขามักจะเล่นกับอารมณ์พื้นฐานของคนเราเนี่ยแหละครับ ที่เจอบ่อยสุดๆ ก็อย่างที่เรารู้กันดีคือพวกขายของไม่ตรงปก สั่งอย่างได้อีกอย่าง อันนี้ก็ปวดหัวกันไป
ค่ะ อันนี้คลาสสิกเลย
ครับ แต่ที่มันน่ากังวลกว่านั้นเยอะ คือการหลอกลงทุน
หลอกลงทุน นี่คือเล่นกับความโลภเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ใช้ความโลภเป็นตัวนำเลย คือทำให้เห็นภาพว่า เออ ลงทุนน้อยนะ แต่ได้ผลตอบแทนสูงลิ่วเลย พอเห็นคนอื่นเหมือนจะรวยเร็วก็
ก็อยากลองบ้าง
ครับ อยากลองบ้าง โดยที่อาจจะเอ่อขาดการตรวจสอบข้อมูลให้ดีพอนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบที่น่าสลดใจไม่แพ้กัน ก็คือการหลอกให้รัก หรือ romance scam ที่เราเรียกเรียกกันว่า fish fan นะครับ
อ๋อ อันนี้ที่เจาะกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจจะอยู่คนเดียวเหงาๆหลังเกษียณอะไรแบบนี้
ไอหลอกเอาเงิน ซึ่งน่าตกใจมากนะครับ หลายเคสที่เจอเนี่ยสูญเงินกันเป็นหลักล้านเลยนะครับ
โห หลักล้านเลย
ครับ แล้วนอกจากความโลภความรักแล้วเนี่ย ก็ยังมีที่เล่นกับความกลัวด้วย
ความกลัวอย่างเช่นที่อ้างว่าเราไปพัวพันคดีร้ายแรงอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับครับ อ้างว่าบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุเนี่ยไปเกี่ยวกับการฟอกเงินบ้างละค้ายาเสพติดบ้างละหรือว่ามีหนี้ภาษีเยอะแยะมากมาย พอเหยื่อตกใจ กลัวมากๆ สติหายก็จะหลงเชื่อทำตามที่มิจฉาชีพสั่งให้โอนเงินไปตรวจสอบ หรือบางทีก็ใช้ความใจดี ความสงสารของเรานี่แหละ
อ๋อ อย่างเคสที่ขอเงินทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ สร้างเรื่องน่าสงสาร ขอรับบริจาค พอได้เงินไปแล้ว ก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย
นิกเองแท้ๆเลยนะ ยังโดนหลอกเสียเงินเป็นล้านได้อะเพราะว่ามิจฉาชีพใช้ความกลัวเรื่องภาษีย้อนหลังมาขู่ แล้วประกอบกับท่านอาจจะเอ่อไม่ได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่เลย ไม่รู้ว่ามันมีกลโกงแบบนี้อยู่
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดเจนมาก มันเป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล การเปิดรับข่าวสาร แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ สติจริง ๆ ครับ คนที่อาจจะปิดตัวเองนิดหน่อย ไม่ค่อยได้คุยกับลูกหลาน หรือว่าไม่ได้ติดตามข่าวเรื่องภัยออนไลน์พวกนี้นะครับ ก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายกว่ามากๆ เพราะต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพสมัยนี้มันเก่งจริง ๆ ครับ เก่งในการใช้จุดอ่อนทางอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นโลภ กลัว เหงา หรือว่าความใจดีของเรา มาเป็นเครื่องมือหากินนะครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีเลยนะคะเนี่ย แต่มันเป็นเรื่องจิตวิทยากันล้วนๆเลยนะคะ แล้วในฝั่งของเด็กและเยาวชนล่ะคะ มีประเด็นไหนที่น่ากังวลเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เด็กกับเยาวชนก็มีจุดเปราะบางที่ต่างออกไปครับ ปัญหาใหญ่ที่พบเจอบ่อยๆ เลยก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือนมากเกินไปนะครับ จนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า echo chamber
Echo Chamber
ครับ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าคอกทางความคิดก็ได้ คือการรับข้อมูลแต่ด้านที่ตัวเองสนใจ เชื่อแต่สิ่งที่เพื่อนๆ หรือพวกพ้องในโลกออนไลน์เชื่อ ไม่ค่อยเปิดรับมุมมองที่แตกต่าง หรือข้อมูลจากโลกความเป็นจริงรอบๆ ตัวเท่าไหร่
ซึ่งซึ่งมันน่าห่วงตรงที่มันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงปัญหาสุขภาพจิตได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลที่ชี้ว่าภาวะซึมเศร้าในกลุ่มเยาวชนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวพันกับการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากเกินไป การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือว่าการรับข้อมูลเชิงลบซ้ำๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการพึ่งพาเกมออนไลน์ ซึ่งเกมมันก็มีทั้งที่ดีสร้างสรรค์นะครับ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยเลยที่มันแฝงการพนัน หรือถูกออกแบบมาเพื่อนำไปสู่การพนันออนไลน์โดยตรง
โห ฟังแล้วน่าห่วงจริง ๆ ค่ะ วงจรปัญหามันลากยาวไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ จากแค่เกมออนไลน์มันลามไปถึงการพนันได้เลย
มันน่ากลัวกว่านั้นอีกครับ คือพอติดพนันแล้วเนี่ย มันมักจะไม่หยุดแค่นั้นครับ เด็กอาจจะถูกชักจูงหรือถลำลึกไปสู่วงจรปัญหาอื่น ๆ ต่อได้อีก เช่น เรื่องเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ยาเสพติด พอมีปัญหาพวกนี้เข้ามาอีก ก็ตามมาได้เรื่องหนี้สิน และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ อาจจะนำไปสู่การก่ออาชญากรรมเลย เพื่อหาเงินมาใช้หนี้หรือหาเงินไปเล่นพนันต่อ กลายเป็นปัญหาสังคมที่มันซับซ้อน แล้วก็แก้ไขยากมากๆเลยครับ
ทั้งผู้สูงอายุ ทั้งเด็กและเยาวชน ต่างก็มีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่น่ากังวลทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ยพอเราเห็นภาพปัญหาชัดเจนแบบนี้แล้ว มีความพยายามในการแก้ไขหรือสร้างภูมิคุ้มกันในสังคมไทยเรายังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ก็มีความพยายามในหลายระดับเลยนะครับ เริ่มจากจุดที่เล็กที่สุด แต่ผมว่าสำคัญที่สุดเลย ก็คือครอบครัวครับ การสื่อสารเชิงบวก การแสดงความห่วงใย การพูดคุยกันอย่างเปิดอก อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ลูกหลานควรจะใช้เวลาพูดคุยกับผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ ถามไถ่ท่านบ้างว่า เออใช้มือถือดูอะไรอยู่สนใจอะไรเป็นพิเศษ หรือว่ามีใครแปลกๆ ทักมาไหม การสร้างความไว้วางใจให้ท่านกล้าเล่าเมื่อเจอเรื่องน่าสงสัยเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ แล้วก็ตัวผู้สูงอายุเองก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ หรือการพูดคุยกับคนในครอบครัวด้วยครับ อันนี้ช่วยได้เยอะ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากระดับครอบครัวแล้ว มีโครงการหรือกิจกรรมในระดับที่ใหญ่ขึ้นไหมคะ ที่เข้ามาช่วยเรื่องนี้โดยตรงเลย
มีโครงการที่น่าสนใจหลายโครงการเลยครับ อย่างเช่น โครงการสูงวัย หัวใจยัง work อันนี้น่าสนใจมาก คือเขาจับคู่ผู้สูงอายุกับน้องๆนักศึกษาให้มาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีด้วยกันครับ ตั้งแต่ใช้สมาร์ทโฟนพื้นฐาน ไปจนถึงการรู้เท่าทันข่าวลวง การป้องกันตัวเองจากภัยออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลองสร้างคอนเทนต์ง่าย ๆ ด้วยตัวเองเลยครับ
โห ดีจังเลยค่ะ โครงการแบบนี้ได้ผลดีไหมคะ การให้คนต่างวัยมาเจอกันแบบนี้
เท่าที่ทราบนะครับ ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับ เพราะนอกจากผู้สูงอายุได้ทักษะดิจิทัลแล้วเนี่ย มันยังเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนต่างวัยด้วย ลดช่องว่างระหว่างกันได้ดีเลยครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดก็อาจจะอยู่ที่ขนาดของโครงการ ที่อาจจะยังรองรับผู้เข้าร่วมได้ไม่มากนัก ก็ยังต้องการการขยายผลเพิ่มเติมอยู่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการรณรงค์ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆนะครับ อย่างแคมเปญ Cyber Boost ที่ทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้ความรู้เรื่องภัยออนไลน์ โดยใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่คนรุ่นใหม่ติดตาม เพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้น มีการพัฒนาหลักสูตรออนไลน์ฟรี มีเวทีเสวนาให้ความรู้ต่างๆ รวมถึงมีแนวคิดเรื่องครูอาสาด้วยนะครับ ที่จะเข้าไปช่วยเสริมความรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ ให้กับนักเรียนในโรงเรียนโดยตรงเลย
เหมือนจะมีหน่วยงานอย่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กองทุนเนี่ยก็ถือเป็นกลไกหนึ่งที่พยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ครับ เพราะมีภารกิจหลักๆ อยู่ สอง ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือการให้ทุน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบเลยครับ ทั้งที่เน้นกลุ่มเป้าหมายโดยตรง อย่างเช่น เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ หรือประชาชนทั่วไป แล้วก็มีทุนที่เน้นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ เช่น เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าการรับมือกับข่าวปลอม อะไรพวกนี้ครับ
แล้วการให้ทุนแบบนี้มันเพียงพอหรือว่าตอบโจทย์ความท้าทายที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือกองทุนเองเขาก็ตระหนักถึงความท้าทายตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามปรับปรุงกระบวนการให้ทุนให้มันยืดหยุ่น แล้วก็ทันสมัยมากขึ้น อย่างเช่น การมองหาแนวทางที่จะสนับสนุนพวกครีเอเตอร์หรือคนทำสื่อรุ่นใหม่ที่ เขามีศักยภาพทำคอนเทนต์ดีๆ มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยได้โดยตรงมากขึ้น นอกเหนือจากการให้ทุนผ่านองค์กรหรือหน่วยงานแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นอกเหนือจากให้ทุนแล้ว กองทุนก็มีการดำเนินโครงการเองด้วยนะครับ เพื่อเข้าไปเติมเต็มในประเด็นสำคัญที่อาจจะยังไม่มีใครเสนอขอทุนเข้ามา หรือว่าเป็นโครงการที่ต้องดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งอันนี้ก็จะทำผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของภาครัฐไป ที่น่าสนใจคือเร็วๆนี้กองทุนมีการลงพื้นที่จัดเวทีรับฟังความคิดเห็น ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพื่อเก็บข้อมูลความต้องการ ปัญหา แล้วก็ความกังวลของคนในแต่ละพื้นที่จริง ๆ เอามาใช้ปรับปรุงแนวทางการทำงาน แล้วก็กำหนดประเด็นให้ทุนที่มันตรงจุดมากขึ้นครับ
และผลการรับฟังเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละภาคเขามองเรื่องนี้ต่างกันไหมคะ
มีความแตกต่างที่น่าสนใจครับ อย่างภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับสื่อที่สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็แสดงความกังวลเรื่องภัยหลอกลวงออนไลน์ที่กระทบผู้สูงอายุมากที่สุด
อืม ค่ะ
ครับ ในขณะที่ภาคใต้เนี่ยจะเน้นเรื่องการท่องเที่ยว แล้วก็กังวลเรื่องข่าวปลอมหรือ fake news มากเป็นพิเศษ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนบริบททางการเมืองหรือประเด็นที่อ่อนไหวในพื้นที่ของเขาด้วยครับ
ข้อมูลแบบนี้คงช่วยให้การทำงานของกองทุนน่ะตรงเป้ามากขึ้นจริง ๆ นะคะ แต่ว่าการรณรงค์สร้างความเข้าใจหรือให้ทุนเนี่ยมันจะพอไหมคะ เรื่องของกฎหมายล่ะคะจำเป็นต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
โอ้จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ต้องทำควบคู่กันไปเลยครับ จะหวังพึ่งแค่การรณรงค์ทางสังคมอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันการกับความเร็ว แล้วก็ความซับซ้อนของปัญหาในโลกออนไลน์ยุคนี้ครับ เราต้องการมาตรการทางกฎหมายที่เข้มแข็งมาเป็นเครื่องมือควบคู่ไปด้วยครับ
แล้วในต่างประเทศล่ะคะ เขามีแนวทางเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
หลายประเทศขยับไปไกลพอสมควรแล้วครับ อย่างสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เนี่ยเขามีกฎหมายชื่อ Digital Services Act หรือ ดี เอส เอ ที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อกำกับดูแลเนื้อหาและก็บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลขนาดใหญ่โดยตรงเลย หรืออย่างออสเตรเลียก็เพิ่งออกกฎหมายเอาผิดแพลตฟอร์มที่ปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปี เปิดบัญชีใช้งานได้ มีบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ
โห เข้มเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนจีนนี่คงต้องพูดถึงการควบคุมเขาเข้มงวดมากอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้มันชี้ให้เห็นนะครับว่าการกำกับดูแลแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย และหลายประเทศเขาก็เห็นความจำเป็นแล้วก็ลงมือทำกันแล้ว ประเทศไทยเองก็คงถึงเวลาที่ต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้นครับ ทั้งการมีกฎหมายที่มันชัดเจน ทันสมัย แล้วก็การบังคับใช้ที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้ในสังคมที่เราทำกันอยู่ครับ
ฟังดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะแก้ด้วยวิธีไหน ทั้งรณรงค์ให้ทุนหรือออกกฎหมาย สุดท้ายมันก็เหมือนจะวนกลับมาที่ตัวเราแต่ละคน กับวิธีที่เราเสพสื่อใช้สื่อในชีวิตประจำวันอยู่ดีนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เพราะว่าข้อมูลมันบอกชัดเจนว่า คนไทยเราเนี่ยใช้เวลาอยู่กับหน้าจออยู่กับสื่อต่างๆเนี่ยเฉลี่ยสูงถึงวันละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ เรียกว่าแทบจะตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยทีเดียว สื่อมันจึงมีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึก แล้วก็การตัดสินใจของเรามหาศาลจริง ๆ ครับ ถ้าเรารับแต่ข้อมูลเชิงลบ ข่าวปลอม หรือเนื้อหาที่มันบิดเบือนเข้ามามาก ๆ โดยที่เราไม่มีเกราะป้องกันทางความคิด หรือว่าไม่มีสติในการกลั่นกรองเนี่ย มันสามารถส่งผลเสียร้ายแรงต่อชีวิตเราได้เลยนะครับ ในทางกลับกันโลกออนไลน์ที่มันเปิดกว้างมากๆ ให้ใครก็ได้สร้างเนื้อหาขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนดาบสองคมนะครับ เพราะเราอาจจะยังขาดการส่งเสริมเรื่องความรับผิดชอบในการสร้างเนื้อหาเท่าที่ควรทำให้เนื้อหาแย่ๆ หรือข้อมูลผิดๆเนี่ย มันแพร่กระจายได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่าเนื้อหาดีๆ เยอะเลย และสิ่งที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างก็คือ ปรากฏการณ์ที่เราเสพข้อมูลซ้ำๆด้านเดียว ฟังแต่สิ่งที่มันตรงกับความเชื่อของเรา จนเราไม่เปิดรับมุมมองอื่นเลย มันทำให้เราสร้างคอกทางความคิด หรือ Echo Chamber ที่ว่าเนี่ยขึ้นมาขังตัวเองโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันอันตรายมากนะครับ ในการอยู่ในโลกที่มันซับซ้อนแบบนี้
งั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์นี้ได้คืออะไรคะ
คือสติครับ แล้วก็การรู้เท่าทันสื่อสองคำนี้อาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่มันสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในยุคนี้ เราต้องมีสติ คือรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังเสพอะไรกำลังรู้สึกยังไง ไม่ไหลไปตามอารมณ์ที่ถูกกระตุ้นง่าย ๆ แล้วก็ต้องมีการรู้เท่าทันสื่อ คือเข้าใจธรรมชาติของสื่อแต่ละประเภท รู้จักตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับเสมอ
ตั้งคำถามแบบไหนคะ
ก็อย่างเช่น ใครสร้าง เขาสร้างมาเพื่ออะไร มีหลักฐานยืนยันไหม แล้วมันมีมุมมองอื่นอีกหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ คือไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ แล้วก็รู้จักตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะเชื่อ หรือก่อนที่จะแชร์ต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาไปเร็วมากๆเลยนะครับ การสร้างภาพเสียงหรือวิดีโอปลอมหรือ Deepfake เนี่ย มันเนียนขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีแยกแยะได้ยากมากๆ
ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก
ครับ แต่ว่าหลักการเดิมๆมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คือการมีสติ รู้ว่าทุกอย่างมันถูกปรุงแต่งขึ้นมาได้เสมอ ไม่ว่าจะด้วยคนหรือด้วย เอ ไอ ถ้าเราไม่รีบเชื่อ ไม่รีบตัดสิน เราก็จะมีโอกาสที่จะรู้เท่าทันมันได้มากขึ้นครับ อาจจะนึกถึงหลักธรรมทางพุทธก็ได้นะครับ ที่ว่าทุกสิ่งมันเป็นของปรุงแต่ง ไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ มันก็จะช่วยให้เรารับมือได้ดีขึ้น
สรุปได้ว่าภัยออนไลน์นี่มันมาในหลากหลายรูปแบบจริง ๆ นะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนทุกกลุ่มวัยเลย แนวทางการรับมือก็เลยต้องทำกันแบบบูรณาการมาก ๆ ทั้งระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคม ไปจนถึงระดับนโยบายแล้วก็กฎหมายที่เข้มแข็งด้วย
ใช่เลยครับ เราคงไม่สามารถทำให้เนื้อหาแย่ๆ หรือข้อมูลผิดๆ หายไปจากโลกออนไลน์ได้หมดสิ้นหรอกครับ แต่งานของเราคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างชาญฉลาด ซึ่งสติแล้วก็การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือแล้วก็ทักษะที่จำเป็นที่สุดสำหรับทุกคนในยุคดิจิทัลนี้จริง ๆ ครับ
น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ มันก็ไม่หยุดพัฒนา แล้วโลกจริงกับโลกออนไลน์ก็ดูจะเบลอเข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีเราก็แยกแทบไม่ออกแล้ว สังคมไทยแล้วก็ตัวเราแต่ละคนจะต้องปรับสติ และการรู้เท่าทันของตัวเองกันอย่างไรบ้าง เพื่อให้เราก้าวทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี้ ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิด แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะคะ